ว้า
แบบชิวๆ
ว
ร้องเพลงสู่ฟังพร้อมเด้อไม่กินเหล้า
อุ้ยร้องทุกวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งช้อน
ถ่ายรูปถ้วยนี่กันนะ
สองช้อน
โพดโพดเนี่ย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ฟิว
แปด สิบช้อนครับผมแบบเบาๆ อืมจังหอม ไทยหอมๆครับผม อืมแซ่บมากอืม
พิเศษ พิ พิเศษเหล้าหนึ่งแก้ว
แถมเหล้าพร้อม
แถมเหล้าหนึ่งแก้วนะคะ
อืม
ค้า วี ไอ พี ค่ะ
อืมแซ่บมากครับผม สุดยอด มาลองเสียง เอาครับ โอ้นี่เห็นสีแล้ว น้ำปะนะครับน้ำบักตูม
จ้า
มาจัดกันครับวันที่นี้ ต้องเรียกน้ำย่อยก่อน
จ้า โอเคค่ะจ้าจ้า
เสียได้เสียนั้นบนยาวนะครับ อืม
เส้นเหนียวไหม
นุ่มมากอืมเหนียวนุ่มกรึบ กัดถึงบ่ขาดพุ่นละ <laughs> แต่รสสัมผัสมันดีมากเลย เป็นก๋วยจั๊บตรงแบบนี้ครับได้มันเปื่อยหลาย
ก๋วยจั๊บอุบลต้องใส่เส้นเหนียว
อืม
อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนแท้ เอามาจากมุกดาหารเดี๋ยวอีกความเป็น
บ่ เห็นไปอยู่ มีผู้บ่าวทางคุณบ่ <laughs> มี
ยังก่อน
มีผู้บ่าวทางคุณบ่คือไปดู
มอมันอุบลเขาทรงแพงค่ะ
ไปเอาเอง
แม่นได้ไปเอาเองมาที่นี่ก็เลยหูจักหมองมันแล้วก็เลย ให้เขา ส่งทางไปรษณีย์มาให้
อืม แม่ค้าบ่โสดบ่แม่ค้า
สดค่ะ
<laughs> บอกแบบได้หน่อยจักหน่อย
สด
อืม
สดแบบสดเบาๆ สดแห้งมาเลยต้องสดเบาๆ
อืม
สดเบาๆเดี๋ยวเขาได้ยิน
<laughs> อืมสะใจดีครับผม ต้องได้ใส่มือลุยอะครับผม จึงสิสะใจ อื้อหือแซ่บมาก สุดยอด
ตีนตีนตั้งสี่ตีนห้าตีนนะคะ กินตีนเยอะๆเลยค่ะ ตีน <laughs> ตีนเปื่อยดีค่ะ
แม่น ดูกหมู
เอาไปแช่ด้วยสิลงเฟซอันนี้
อืมอืม อืมเล่งนะ น้ำซุปไหมแบบนี้ข้าวเจ้าลงกับแซ่บเลยเนาะข้าวต้มเลย นั่นเป็นที่มันจะเป็นเมนูที่ศูนย์รวมเหมือน กระดูกจักหน่อย เรื่องดูกไก่ดูกหมู อืม อันนี้เพิ่มความแซ่บได้อีกครับผมสุดยอด แซ่บมาก บ่อยากสูดแห้งหยังครับเดี๋ยวเสียงมันสิดีดตา ชอบมากเลยเส้นแบบนี้